เอไอวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ให้อาหารปลา
ฮ่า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 คุณพ่อไม่ซื้อแล้วขนมปังแผ่นขนมปังแถวอ่ะมันน้อยไป คุณพ่อจะซื้อยกกระสอบมาเลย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  คุณพ่อแกะก่อนนะ น้องไอมีแก้วสำหรับตักอาหารให้ปลายังครับ
มีแล้ว
อ้าวโชว์สิ โชว์ให้กล้องดูหน่อย เอไอครับปลาอิ่มหรือยัง
ย่างเลยเนี่ย
อืม
แม่เอาอันนี้แก้ให้แม่อันเนี้ย
ขอบคุณครับ
ชวนย่าลินที่ย่าลินมาไหมถามเลยครับ
คือย่าลินมาไหม
อืมถามย่าลินเลยครับ
มาไหมย่าลิน
อืม ที่ปลาเยอะแยะไหมบอกย่าไปสิครับ
ไปเยอะแยะมากมาย ว่าเรื่องเท้าลูกสะบัดหางหนูเปียกเลย
อืมที่นี่คือที่ไหนครับบอกคุณย่าไปสิลูก
ที่นี่ที่นี่คือ
บอกคุณย่าที่กล้องเลยลูก
ที่นี่คือ เราบ้านหลวงบุรี
ว้า
บ้านหลวงบุรี
ย แอด ว่อง สระหลวงพ่อ
กับครอบครัว
อ่าบอกบอกย่าลินที่ที่ที่นี่ที่ที่คือที่นี่คือที่ไหนครับ
สระหลวงพ่อพวง
ติ้งอะไร
เรามาแกะอาหารปลากันเถอะ
เรามาแกะอาหารปลากันเถอะ เลยเลยเลย
แต่มันมา
ว้าว
แต่ว่าปลาเบื่อ
พ่อขอกัสหน่อยครับแม่ อ๋ออ๋อเด็ก เอาไงตักด้วย เชียสชนกันก่อนชนกันก่อน ดื่ม
อย่าเพิ่งลืม
ไม่ใช่เหรอครับ อ่าอ่าระวังแก้วหลุดมือนะอันนิ้วคล้องแก้วนี้ก่อนหู three two one
ฮะ
ว้าวปลาอิ่มหรือยังสรุปโอ้โห ถึงจะเลย ไอ้น้อยๆลูก
หิว
ตัวเล็กก็จิ๋วเป็นเนาะ
เฮ้ยเจอแล้ว เอาบ้านเป็นนักดำน้ำเฮ้ย
คุณแม่มาตักกันเถอะ
ปลา โอ้บ้าน
โอ้โหเต็มหัวพ่อเลย
โอ้ยปลาตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาแย่งเลย
ตัวใหญ่มาแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ย
ระวังแก้วหลุดมือนะครับ
ปลามากิน โอ้ย โอ้
เอ้ยเป้าเลยหกหมดเลย
เฮ้ย
ไกลไกลหน่อยให้หกอย่างนี้พี่ลูกเป้า เอาไปกินนะ
ปลามันจะกินไหม เฮ้ยปลาตัวเล็กปลาตัวเล็กแล้วพ่อ
ใช่สิเกเรไหม
เมื่อกี้เลยปลามามาไม่แบ่งปลาตัวเล็กเลย
ใช่ครับมันชื่อ วงสวิง โอ้ยสาดไปพ้นคุณพ่อเลย
โอ้ย โอ้ยแม่
นะครับ ไอ้ไอ้ใกล้ๆไปเลยเดี๋ยวพ่อให้ไกลๆเองดูแลโอเคไหม คุณพ่อดูแลแบบฟ้านะฟ้าไกลใกล้ๆใครดูแลครับ แม่ใกล้ภาษาอังกฤษอะไรนะ
เนี่ย
เนีย เนียไอดูตำแหน่งนี้นะเอ area near ไว้คุณพ่อ area far เดี๋ยวพ่อว่าต้องมีคนจมน้ำมันเนี่ย ว้า แย่งคุณพ่อใช่ไหม ไปตูดเลย อุบิเหตุเหรอ
ว้ายว้าย
ใครให้อาหารปลาเยอะใครให้อาหารปลาลื่น เอไซ เอาลุกก่อนลุกก่อนไปอยู่ข้างนู้นคุณแม่คุณพ่อขอ ไม้กวาดหน่อยครับ โอ้
ไม่อยู่ตอนไหนแล้วแม่ อยู่ตอนไหน
ไอ้อะลงน้ำ อาหารมันเต็มแล้วเนี่ยรอยังไม่กินเลย
ตอนนี้มันตื้นมาเลยว่ามันไม่ถึงครับ
โอ้โหอันเต็ม
ไอ้ถอยมาแม่กวาดพื้นให้
เจอแก้วหลอกทอง
อ้าวเขาจะชวนน้องแก้วไปลอยกระทงแล้ว
เอาว่า
อ้าวอ้าวเดี๋ยวน้องแก้วล่วงน้ำนะน้องแก้ว น้องไอครับวันนี้มีความสุขไหมครับ วันนี้เบื่อบ้านไหม เบื่ออีกเอ้าคุณพ่อพามาพามาทำกิจกรรมแล้วยังเบื่ออีกเหรอครับ
เบื่อบ้าน
เบื่อบ้านแล้วใช่ไหม
เบื่อบ้านแล้ว
แล้วทำยังไงดีครับ
เออมันแสบ
แสบมือเหรอเราล้างน้ำกันนะ
เดี๋ยวไปล้างมือกัน ไอ้วัดด้วยห้าง
Where you go?
ไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะมารีวิวคลิปแบบนั้นค่ะ